เรามาเริ่มทำ การ์ดวันแม่กันเลยดีกว่านะคะ สำหรับขั้นตอนแรก เรา ทากาวที่กระดาษรูปหัวใจ เราทาทีละแผ่นนะคะ ทารอบๆขอบกระดาษนะคะ ทารอบขอบกระดาษ ให้ทั่ว เราจะทากาวแค่ครึ่ง ครึ่งเดียวของกระดาษรูปหัวใจนะคะ จากนั้นเราจะหยิบกระดาษสีอีกอีกชิ้นหนึ่งเอามาติดทับกัน เด็กๆลองทำตามนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่ะต่อไป เราจะมาทา อีกรอบๆเลย ทากาวรอบๆเลยนะคะ ทาเฉพาะขอบๆนะคะ นี่ทาแต่ขอบกระดาษนะคะ เสร็จแล้วเราจะเอารูปหัวใจติดไปแค่ครึ่งเดียวก่อน ยังไม่ติดเต็มแผ่นนะคะ ติดแค่ครึ่ง ครึ่งแผ่นก่อน แล้วให้เด็กๆเนี่ยทากาวอีกครึ่งหนึ่งของกระดาษรูปหัวใจค่ะ ทากาวเสร็จแล้ว เด็กๆ ถ้าเราทากาวเสร็จแล้ว ต่อไปเด็กๆเตรียมการ์ด ขึ้นมาเลย ก่อนที่เด็กจะติดรูปหัวใจเด็กต้องอย่าลืมระบายสีข้างหน้าให้เสร็จก่อนนะคะ เราจะทาตรงกลางนี้เลย เสร็จแล้วเอากระดาษรูปหัวใจที่เด็กๆทากาวเสร็จแล้วเนี่ย เอามาติดลงไปในการ์ดของเราเลย โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เด็กลองติดให้มันแน่นก่อนนะคะ เช็คดู เสร็จแล้วเราก็กางรูปหัวใจออกมาจะได้เป็นรูปแบบนี้เลย เอ๊ะ ลองดูสิคะว่าของเด็กๆจะเหมือนของคุณครูกิ่งหรือยัง สวยมากเลยใช่ไหมคะ เด็กลองทำตามคุณครูดูนะคะ ว่าของเราจะเหมือนกันหรือเปล่า แล้วเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูป ส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ